สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของการเฉลยโจทย์ปัญหา หกจุดหนึ่ง ในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนนะครับ ก็ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือผมได้เฉลย โจทย์แบบฝึกหัดเนี่ยนะครับ โจทย์ปัญหาเนี่ยนะครับตั้งแต่บทที่สองถึงห้าครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็พอในบทที่หกเนี่ยมันจะมีปัญหาขั้น section เนี่ยอยู่สามปัญหาแล้วก็ได้เฉลยไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเฉลยโจทย์ปัญหา หกจุดหนึ่ง กันเลยนะครับ อ่ะก็เริ่มที่ข้อหนึ่งนะครับ จงหาเศษที่เกิดจากการหารสามกำลังสิบด้วยห้าสิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบเอ็ดกำลังสิบด้วยห้าสิบเอ็ดนะครับอ่ะเศษจากการหารก็คือการใช้ congruence คำนวณได้อยู่แล้วนะอ่ะก็ผมก็เริ่มจากสามยกกำลังน้อยๆก่อนที่ที่เวลาหารด้วยห้าสิบเอ็ดแล้วคิดง่ายๆเนี่ยนะครับ อ่ะก็อย่างเช่นสามกำลังสี่คือแปดสิบเอ็ดคิดเลขง่ายๆเนาะแล้วก็พอ mod ห้าสิบเอ็ดหรือสามสิบนี้เป็นต้นนะพอสามกำลังห้าก็เอาสามคูณสองข้างเนาะเลยก็ได้สามกำลังห้าเนี่ยนะครับก็ออกมาเป็นเก้าสิบนะครับแล้วพอคิดโมดูโลห้าสิบเอ็ดก็ได้ลบสิบสองนะครับ <coughs> จากนั้นพอกำลังห้าปุ๊บผมอยากได้กำลังสิบใช่ไหมผมก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นสามกำลังสิบก็คือลบสิบสองยกกำลังสองซึ่งก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ mod ห้าสิบเอ็ดนี่ก็ สามารถคิดเลขได้โดยง่ายเนาะลบห้าสิบเอ็ดไปสองทีคือลบด้วยหนึ่งร้อยสองเนี่ยก็จะเป็น สี่สิบสองนะครับเนี่ยผมก็ได้รับว่าเศษจากการหารสามยกกำลังสิบด้วยห้าสิบเอ็ดคือสี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับยี่สิบเอ็ดกำลังสิบนะครับ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดมันคือสามคูณเจ็ดเนาะแล้วแล้วเวลายี่สิบเอ็ดกำลังสิบก็คือสามกำลังสิบกับเจ็ดกำลังสิบและสามกำลังสิบเราคำนวณไว้แล้วนะครับว่ามันเป็นสี่สิบสอง mod ห้าสิบเอ็ดดังนั้นการที่จะคำนวณยี่สิบเอ็ดกำลังสิบ หมอ mod ด้วยห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับเราก็คำนวณแค่เดี๋ยวนะ เจ็ดกำลังสิบก็พอเนาะอ่า อ่ะเจ็ดกำลังสองเริ่มจากเจ็ดกำลังสองเนาะใกล้ๆห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยเจ็ดกำลังสองคือสี่สิบเก้าคือลบสอง mod ห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วอยากได้กำลังสิบก็ยกกำลังห้าทั้งสองข้างนะครับ มันก็จะเป็นลบสามสิบสอง ซึ่งพอ mod ห้าสิบเอ็ดนะ มันก็จะเป็นสิบเก้านั่นเองนะอ่ะโอเค <coughs> อ่ะดังนั้นเนี่ยการที่เรา มี สามกำลังสิบ นะเดี๋ยวๆสามกำลังสิบนะครับ กับเจ็ดกำลังสิบเราแค่จับคูณกันเนาะเพราะว่ายี่สิบเอ็ดกำลังสิบก็คือสามกำลังสิบคูณเจ็ดกำลังสิบ แล้วสามกำลังสิบคิดไว้แล้วนะครับว่าคือสี่สิบสอง mod ห้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดกำลังสิบคิดไว้แล้วว่าคือสิบเก้า mod ห้าสิบเอ็ดนะครับก็แทนเข้าไป แล้วก็คิดเลขเพื่อให้คิดเลขง่ายเนาะสี่สิบสองเนี่ย เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้สนใจเศษนะเราเราเราคิดเลขง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสรุปเศษทีหลัง อ่ะสี่สิบสองเวลา mod ห้าสิบเอ็ดนี่นะครับมันก็คือลบเก้านะครับอ่ะพอเป็นลบเก้านี้คำนวณง่ายหน่อยเนาะก็เก้า หนึ่ง เก้า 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 สิบเอ็ดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะมีอย่าลืมเครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด mod ห้าสิบเอ็ดก็คำนวณไม่ยากเนาะ โอเคดังนั้นนะครับอพอเราคำนวณ อ่ายี่สิบเอ็ดกำลังสิบนะครับ แล้วคำนวณมาเรื่อยๆได้ สามสิบสาม mod ห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ก็จะได้ว่าเศษจากการหาร ยี่สิบเอ็ดกำลังสิบด้วย ห้าสิบเอ็ดเนี่ยคือ สามสิบสาม นั่นเองนะครับอ่าถ้าตัวนี้ตัวนี้มันมันเกิน ห้าสิบเอ็ด ก็คำนวณให้มัน อ่าน้อยกว่า ห้าสิบเอ็ด ก่อนนะ ไม่งั้นมันมันไม่ใช่เศษนะ มันแค่ congruent กันเฉยๆนะครับ เราต้องคำนวณให้มันมากกว่าเท่ากับศูนย์แล้วก็น้อยกว่า ห้าสิบเอ็ด ถึงจะเรียกว่าเศษนะครับ ตามนิยามเนาะ โอเค ก็เสร็จข้อ หนึ่ง นะครับ ต่อไปข้อ สอง นะครับ จงแสดงว่าถ้าหรม n กับ เจ็ด เป็น หนึ่ง แล้ว n ยกกำลังหกลบหนึ่งหารด้วย เจ็ด ลงตัว อันนี้เราใช้พวกแนวแนว Euler theorem Fermat theorem อะไรพวกนั้นได้เลยนะครับอ่าและผมขอเรียกรวมๆนะครับ แต่ว่าบางหนังสือบางเล่มหรือว่าการเรียกแบบละเอียดเนี่ยเขาก็จะเรียกแยกกันนะ ระหว่าง Euler theorem Fermat theorem แล้วก็ Fermat Little theorem เนี่ยสามอันนี้ แต่ผมขอเรียกทั้ง สาม อันรวมกันว่า Euler Fermat theorem ไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งแยกทีละอันทีละอันเนาะอ่าก็คืออ่า Euler Fermat theorem เนี่ยที่ที่ผมจะใช้ก็คือใช้เวอร์ชันแค่บอกว่าเวลาเรามีหรม a กับ m เท่ากับ หนึ่ง นะครับ เราสรุปได้ทันทีเลยครับว่า a ยกกำลัง phi m นะครับ นะ phi m นะ ขอให้กับหนึ่ง modulo m นะครับ นั้นอันนี้เดี๋ยวนะ เขียนเลอะเทอะเนาะเดี๋ยวคนอยากจดจดไม่ทัน เวลาเรามีหรม a กับ m เป็น หนึ่ง นะครับ เราจะสรุปได้ทันทีว่า a ยกกำลัง phi m คราวนี้กับหนึ่ง modulo m นะครับ phi phi ก็คือ Euler function เนี่ยนะครับอ่าอันนี้เนี่ยอันเนี้ยนะคือ ถ้าเรียก แยกก็คือ Euler theorem นะ แต่ว่าผมขอเรียกรวมไปเลยนะ Euler Fermat theorem นะ จะได้ไม่ต้อง อะไรกับมันมากนะ เนาะเรียกรวมไปเลยแล้วกันอ่ะ โอ้ยแล้วลบทำไมเนี่ยนะ เก็บไว้ก่อนดีกว่านะ คือผมกำลังใช้อันนี้ แล้วก็จากการที่หรมของ n กับ เจ็ด เป็น หนึ่ง ผมก็เลยสรุปได้ทันทีว่า n ยกกำลัง phi เจ็ดคงกับหนึ่ง modulo เจ็ด นะครับอ่า แล้วก็ phi เจ็ดเนี่ยนะครับ Euler function ของ เจ็ด ตอบ หก นะครับ แล้วก็เลยได้ทันทีว่า เวลาเอา n ยกกำลังหกลบด้วยหนึ่งหารด้วย เจ็ด ลงตัวนะ ก็เลยจบทันทีนะครับ ต่อไปข้อ สาม นะครับ ก็เหมือนเดิม by Euler Fermat theorem เหมือนกัน ซึ่งบางคนถ้าเรียกแยกๆเนี่ยเราเรียก Fermat Little theorem นะครับ ที่บอกว่า สำหรับทุก a ที่เป็นจำนวนจริงนะ เอ้ยจำนวนจำนวนจริงทำไมเนี่ยจำนวนเต็มนะครับจำนวนขอโทษครับ ทุก a ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็ทุก p ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ขอเขียนย่อๆแค่นี้นะ อ่ามันจะได้ว่า a กำลัง p คำนี้กับ a modulo p นะครับ ซึ่งซึ่งก็มันเป็นผลมาจาก Euler theorem อยู่ดีแหละนะ ผมก็เลยเรียกรวมกันนะครับอ่ะแต่เราจะใช้เวอร์ชันนี้ในการแก้ปัญหาข้อ สาม นะครับ ดังนั้นอย่างเช่นนี่ พอพอใช้นี้ก็คือ n กำลังเจ็ดก็ให้กับก็คงให้กับ a n modulo เจ็ดนะตามเนี้ยนะครับ พอ n ยกกำลังสามก็คงให้กับ n modulo สาม n ยกกำลังสองก็คงให้กับ n modulo สองประมาณนี้นะตามนี้นะครับอ่าทำไมผมมานึกถึง เจ็ด สาม สอง เพราะว่าเขาให้คิด สี่สิบสอง ซึ่ง สี่สิบสอง เนี่ย เวลาแยกตัวประกอบมาคือ สอง สาม เจ็ด คูณกันนะครับ ผมก็เลยคิด mod สอง mod สาม mod เจ็ด นะครับแยกออกมาเป็นจำนวนเฉพาะเราจะได้ใช้อันนี้ได้เนาะมันต้องมันต้องจำนวนเฉพาะนะครับตรงนี้ อ่ะก็มาคำนวณสรุปว่า เอ่ออันนี้เนี่ยผมได้ n กำลังเจ็ดลบ n ตามโจทย์แล้วใช่ไหมหารด้วยเจ็ดลงตัว นะดังนั้นต่อไปผมกำลังจะคำนวณ n กำลังเจ็ดลบ n เวลา mod สามกับ n กำลังเจ็ดลบ n เวลา mod สองนะครับอ่ะ n กำลังเจ็ดนะครับก็ผมก็เขียนเป็นกำลังสามเนาะมันจะได้เข้ารูปกับสูตรนี้นะครับก็มี n กำลังสาม n กำลังสามแล้วก็ n เนาะ และ n กำลังสามคือ n นะครับตามตามตามเนี้ยที่ที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็ n n n นะก็ออกมาเป็น n กำลังสามอีก n กำลังสามก็ n อีกนะสรุปว่า n กำลังเจ็ดก็เป็น n mod สาม ต่อไปกำลังสองเช่นกันนะ n กำลังเจ็ดก็ n กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามคูณ n และ n กำลังสองก็เหลือ n นะครับก็ n เป็น n กำลังสาม n กำลังสี่ n กำลังสี่นะก็คือ เป็น n กำลังสองทั้งหมดกำลังสองอีกนะและ n กำลังสองก็คือ n อีกก็เลยเหลือ n กำลังสองเนี่ยนะแล้วก็เหลือ n เนี่ยก็คำนวณไปเรื่อยๆนะครับสรุปว่า n กำลังเจ็ดเป็น n mod เจ็ด n กำลังเจ็ดก็เป็น n mod สาม n กำลังเจ็ดก็เป็น n mod สองนะแสดงว่า n ยกกำลังเจ็ดลบ n เนี่ยเป็นศูนย์ mod เจ็ดด้วยศูนย์ mod สามด้วยศูนย์ mod สองด้วยนะครับแล้วเราก็ใช้เกี่ยวกับคอรนอเนี่ยเนาะว่าพอเจ็ดก็หารลงตัวสามก็หารลงตัวสองก็สองก็หารลงตัวเนี่ยก็คือหารด้วยคอรนอลงตัวผมก็เลยเขียนว่า n กำลังเจ็ดลบ n ก็คล้ายกับศูนย์โมดูโลคอรนอของเจ็ด สาม สองนะครับ ซึ่งคอรนอของเจ็ด สาม สองก็คือสี่สิบสองนั่นเองเพราะเรา กะไว้อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เลยสรุปว่าสี่สิบสองหาร n กำลังเจ็ดลบ n ลงตัวนั่นเองนะครับอ่าก็เลยจบ การเฉลยข้อสามแค่นี้นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปถัดไปค่อยข้อสี่ข้อห้า หกแล้วกันเนาะจะได้ไม่ไม่ยาวเกินไปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากติดตามใน Facebook ด้วยนะครับ ส่วนส่วนในนี้ก็คือช่อง YouTube Channel Math Easy to พี เอช ดี ก็ ฟังอยู่ก็คือคงติดตามอยู่แล้วหวังว่ายังติดตามอยู่นะใครอยากดูเยอะๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ติดตามฟังได้ได้ครบทุกอันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ